สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัด tier list โอชิของผมใน 48 ไทยนะครับ โดย patch นี้จะยังมีแค่ BNK 3 รุ่นแล้วก็ CGM 1 รุ่นก่อนนะครับ ก็ BNK รุ่น 4 กับ CGM รุ่น 2 ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาในนี้นะครับ ซึ่งก็จะจัด tier list ก่อนเนี่ย tier จะมีคามิ โอชิ เกคิ ไลท์ แล้วก็นอน แต่ผมจะจัดตามสไตล์ของผมเองนะ ก็จัดเหมือนแบบว่า tier ตัวละครในเกมเลย ก็จะมี S A B C แล้วก็ D ป่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนสักครู่นะ
A few moments later.
ป่ะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ โดยที่เกณฑ์ของผมจะตามนี้นะครับ tier C ก็คือคนที่ชอบเฉยๆ ไม่ได้โอชิ tier B ขึ้นไปเนี่ยจะนับว่าเป็นโอชิของผมนะ ส่วนที่เหลือเนี่ย วัดตามระดับความคลั่งรักที่มาจากหัวใจของผมนั่นเอง <laughs> อุ้ยพูดแล้วขนลุก ก็จะมี C ที่ชอบ B A S ก็คือโอชิผม เพียงแต่โอชิ tier B ก็คือคลั่งรักระดับหนึ่ง A ก็จะมากกว่า B S ก็จะมากกว่า A ส่วน tier D ก็คือเราเฉยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ชอบเมมคนนั้นนะ หรือว่าเราไม่ได้หยีอะไรหรือแบบรู้สึกเกลียดอะไรเมมคนนั้นนะ เพียงแต่ character ของเมมเหล่านั้นน่ะอาจจะยังไม่ถูกโฉลกกับเราเท่านั้นเอง แต่ถามว่าถ้ามีคนให้บัตรผมไปให้ทัชไปจับมือคนใน tier เนี้ยผมก็ไปได้ครับ ผมก็ไม่ถือสาอะไร และสำคัญที่สุดครับ tier list นี้จัดขึ้นตามความชอบของผมเท่านั้น การที่แบบว่าเมมคนนี้อยู่ tier ต่ำกว่าเมมคนเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเมมคนนั้นน่ะจะด้อยไปกว่าเมมอีกคนนึงนะ แต่จัดขึ้นดิ เพียงแต่จัดขึ้นตามความชอบของผมเท่านั้น ก็อย่างว่าครับความชอบใครความชอบมัน มันห้ามกันไม่ได้หรอก และการจัด tier นี้คือผมไม่ได้จะมาด้อยค่าเมมว่าเมมคนนี้ดีกว่าเมมคนนี้นะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ จัดตามความชอบเท่านั้น อาจจะชอบมากชอบน้อย อันนี้มันมาจากใจของผมล้วนๆป่ะเริ่มเลย เอารุ่นหนึ่งก่อน รุ่นหนึ่งมีอยู่7คน 7คนก็นี่ S เลย ก็คือจะใส่ไปก่อนแล้วค่อยอธิบายที่หลังว่าเราชอบเมมคนไหนเพราะอะไรยังไงแล้วก็คลั่งรักยังไงอะไรยังไงบ้างนะ ต่อไปก็เจน NA ต่อไปก็ชาลาอีก5คน 5คน เราเล่นอันนี้เลย5คนก็ต้องใส่ครบ5ก่อน อันนี้ B B R โอเค โอเค รุ่นหนึ่งของผมมีประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะครบยังวะ โอเคครบละรุ่นหนึ่งประมาณนี้นะต่อไปรุ่น2โอเคครบละประมาณนี้เลย
2 hours later.
มา จะขอเริ่มที่ เมม tier C ก่อนละกัน โดยที่ tier C เนี่ย คนแรกเลยคือมายูอ่ะผมชอบ skill MC ของน้องตอนที่ไปดูใน theater มันดู แล้วรู้สึกว่ามันเพลินดีอ่ะมันไม่ค่อยมีจังหวะไหนที่มัน dead air เลย ส่วนอีฟก็ชอบน้องตอนที่ ไปดู stage คือ ตอนที่ผมไปดูครั้งแรกเนี่ยผมไปดูน้องขึ้น N5 ซึ่งรู้สึกว่าน้องแบบว่ามีเสน่ห์ ในแบบของตัวเองมาก และน้องก็ติดทีม N5 ก็ยินดีกับน้องด้วย เอิร์ธก็ ใช้คำว่า ตอนที่ไป งานมัสลิตอนไปบาร์บอลน่ะน้องเขายื่นมาให้ผมแล้วผมคุยกับน้องก็ว่า มันอย่างงู้นอย่างงี้งั้นซึ่งน้องเขาก็คุยสนุกดีนะนั่นแหละ ส่วนข้าวฟ่างก็ชอบที่น้องเขาตลก เขา ดูแบบว่าตลกดีอ่ะ ส่วนน้องมีนก็ นั่นแหละนะ หนูอยากเจอพี่เอก แล้วบอกว่าน้องเขาน่ารักน่ารักเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะนั่นแหละ เป็นแบบเป็นเด็กน่ารักอ่ะ ต่อไปน้องเฟรม อันเนี้ยที่ชอบอ่ะ เพราะว่า น้องเขา คุยสนุกดีตอนไปไฮทัช ส่วนป๊อปเปอร์ เนี่ยชอบในความที่นางเป็น ทาสรัก พี่เชอ นั่นแหละ ครับ ต่อไปก็ มา โอชิใน tier B แล้ว สองคนเนี้ย ชอบอะแบบโอชิจริงๆอะก็มาจากตอนงาน fan meet เลย คือตอนแรกอะ fan meet อะ ผมจะมีแค่3คนอยู่ก็คือมีพี่แก้ว พี่เนยแล้วก็พี่ออน แต่พอมา fan meet เท่านั้นแหละ เต็มสูบเลย เต็มคาราเบลเลย ส่วนที่หนึ่งก็ ชอบคาเนชั่นเวอร์ไอเวอร์ของชลาลายมาก ก็ใช้คำนี้ดีกว่านะ เหมือนไปได้ยินมาประมาณว่าถ้าเราชอบใครสักคนในแก๊งเนี่ย ที่เหลือแล้วก็แบบว่าชอบ หรือเอ็นดูคนในกลุ่มนั้นตามไปด้วย ซึ่ง สำหรับผมนะ มันก็จริงอ่ะ อันเนี้ยชอบตอน High Tension ไอ้ World of Feeling ส่วนอันนี้ก็ชอบพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็ชอบเสียงร้องของพี่เขาด้วย คือ ฟังแล้วแบบโคตรสบายหูอ่ะ หรือที่เรียกว่าหูเคลือบทองอ่ะ นั่นแหละที่เขา เรียกว่าอะไรนะศัพท์วัยรุ่นเหรอ นั่นแหละ ต่อไปครับจีจี้ จีจี้เนี่ยชอบความฮาจาก BNK X The Scar เลย เรียกได้ว่าเป็น MVP เลยก็ว่าได้ แล้วตอนที่ชอบที่สุดด้วยก็คือ ตอนที่น้องมานั่ง cast เกมไอ้ Home Sweet Home อ่ะ ความเริ่มเป็นของน้องอ่ะ มันคือคอนเทนต์ดีๆในไลน์นั้นเลยนะครับ ใช้คำว่า 2 ชั่วโมงปกติเนี่ย เขาจบ part demo กันตั้งแต่ 30 ถึง 40 นาทีแรกแล้ว แต่จีจี้นะครับ 2 ชั่วโมงแรกเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งของครึ่งของ demo เลยนะ เพราะว่านางเล่นไม่เป็น แต่ คือเขาเรียกว่าไงอะเอ็นดูความเล่นไม่เป็นของนางอะมันเลยกลายเป็นคอนเทนต์ที่เรียกว่าฮาและตลก ต่อไปครับ เจเจ เจเจเนี่ยใช้คำว่า ตอนที่ตาม CGM แรกๆเนี่ย รู้สึกว่าน้องคนเนี้ยเขาแบบมันต้องมีอะไร คือเขาเรียกว่าไง มีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดให้ผม แบบว่า รักน้อง แล้วก็อยากทำความรู้จักกับน้องมากขึ้นไปตอนที่ตาม CGM แรกๆนะ แล้วก็ช็อตที่ชอบที่สุดก็คือตอนที่น้องไป cast ดบดล เรียกได้ว่า ปั่น skill check แต่ก็กรี๊ดฆาตกรไม่มาก็ยังกรี๊ดเลย เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ ไม่แพ้จี้นะ ต่อไปครับไข่หวานไข่หวานเนี่ยใช้คำว่า ชอบคนคนเดียวกันกับผมก็คือพี่แก้ว จำได้เลยตอนที่ไปจับมือนางแล้วก็ไปโซช็อตนางอ่ะผมใส่เสื้อควีนการ์ดไปอ่ะ นางก็ถามผมว่าไปหาพี่แก้วมาหรือยังแล้วก็ทักว่าว่าไงควีนการ์ดก็รู้ๆกันอยู่ครับว่าชอบคนคนเดียวกัน ส่วนเรื่อง skill ไม่ต้องพูดถึงครับเป็นถึงรองกัปตันเลยทีเดียวนะ ต่อไปครับ tier A tier A ก็ เจน เจนเนี่ย feel เหมือนประมาณว่าเราเชียร์เรารักเรา support เพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่ มี อะไร เจนไม่สบายใจอะไรเราก็ส่ง tag แล้วก็ inbox ไปหาว่าจะคอยอยู่เคียงข้างเสมอนะ feel มันเหมือนแบบว่าเรารัก support เอ็นดูเพื่อนเราคนหนึ่งเลยนะด้วยความที่ผมกับเจนอายุเรียกได้ว่า ไล่เลี่ยกันด้วยแหละ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าผมชอบ เป็นคนที่สองตอนตามวงเลยนะตอนนั้นอะสตาร์โตอะผมยังมีแค่สองคนก็คือพี่เชอร์กับเจน แล้วก็ตัดภาพมาจนปัจจุบันเด เป็น10เลยอะ เนี่ย16คนเลยนะคือเป็นเซตแบบเพลงเพลงหนึ่งได้เลยอะ ครับต่อไปก็พี่เนยพี่เนยเนี่ย เป็น คนที่ชอบ คนที่สองในแก๊งชาลาย คือพี่เนยคือคนที่แบบว่าน่ารักมาก แล้วผมมาโดนตกตอนที่มี unit ไลล่าแหละคือแบบ charisma เรียกอย่างนี้ใช่ไหม charisma เขาแบบดีมากๆอ่ะ คือแบบ ไปพูดคุยแล้วแบบไปหยอกไปอะไรคือมันดูน่ารักนุ่มนิ่มไปหมดเลยอ่ะนั่นแหละครับ ต่อไปก็ พี่ออน คือ พี่ออนเนี่ยใช้คำว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่ผมสะดุดตาแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยคนนี้น่ารักในแก๊งอ่ะเป็นคนแรกๆแต่ว่าที่มันโดนแบบโดนจังๆเลยก็คือพี่แก้วแหละแต่ถามว่าพี่ออนก็ชอบไหมก็ชอบที่นางเป็นนางอ่ะ นั่นแหละครับ มันพูดไม่ถูกเหมือนกันเว้ยแต่ว่ารู้สึกว่าพี่เขาน่ารักแล้ว ผมลองไป ตามอ่านประวัติของนางแล้วคือแบบว่า ก็ยิ่งชอบในตัวนางเข้าไปใหญ่เลย ต่อไปครับลตา คนนี้อ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยน้องแบบน้องโคตรน่ารักเลย คือ ใช้คำว่า first impression ผมกับน้องอ่ะรู้สึก เฮ้ยคนนี้แบบน่ารักอ่ะ คือชอบในความน่ารักเป็นเอ็นดูเป็นตาเล็กตาน้อยล้วนๆเลย แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังชอบในความเป็นน้องอยู่ ก็คือความรู้สึกแรกอะชอบน้องยังไงอะตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับ เพียงแต่ว่าน้องก็โตขึ้นเป็นสาวแล้วแต่ความรักที่ผม มีให้กับน้องอะก็ยัง มั่นคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นแหละครับ ต่อไปก็นีนี่ คนเนี้ยโดนตกจากซิง มาเอะเลยน้องเขาน่ารักมาก คือแบบ คือสามคนเนี่ยพี่ออนรัตตาแล้วก็นีนี่อ่ะ ใช้คำว่าคือสามคนเนี่ยเขามีเสน่ห์ที่ ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบผมชอบคนนี้ อยากทำความรู้จักคน คนนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปครับ tier S ครับ tier S นี่พี่เชอร์นี่ ใช้คำว่าเป็นแบบว่า คนเทพไปนะคือ เรียนก็เก่งได้เกียรตินิยมอันดับสองเลยก็ว่าได้แล้วอยู่ในวงที่แบบว่า แบ่งเวลาจัดสรรประมาณที่แบบโคตรดี คือแบบ ใช้คำว่าโคตรเทพเลยอะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำให้ผมแบบว่าเริ่มตามวง BNK แล้ว เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้จัก BNK แล้วก็ตามมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็เป็นไอดอลเป็นแบบอย่างให้กับผมด้วยในเรื่องของบางเรื่องก็คือเรื่องของการแบ่งเวลา นั่นแหละครับ TS ต่อไปก็พี่แก้วพี่แก้วนี่ จำได้ว่าพี่เขาเคยลงรูปอยู่รูปนึงแล้ว รูปนั้นอะทำให้ผมแบบว่าโดนตกแบบโดนตกหนักมาก คือหลังจากโดนตกเนี่ยก็ไป หาประวัติเพิ่มเติมว่าผู้หญิงคนนี้ มีประวัติอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างซึ่ง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ความแบบว่าความน่ารักคือความเป็นเขาอะนั่นแหละครับ พี่เอิญเนี่ยคือ มาจากความรู้สึกที่แบบว่าเห็นปุ๊บแล้วดูแบบว่าเฮ้ยคนนี้โคตรใช่เลยอะ ก็มาจากวันที่เปิดตัวรุ่น3มาเนี่ย เขาคงมีแนะนำตัวว่ารุ่น3คนนี้ชื่อนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งพี่เอิญก็เรียกได้ว่า คือแค่เห็นหน้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แบบ ไม่ใช่เลยอะ นั่นแหละครับ เรียกได้ว่าตอนที่รุ่น3เปิดตัวมาใหม่อะคือผมคลั่งรักพี่เขาแบบหนักมาก อย่างว่านะมันรู้สึกใช่อ่ะ มันก็เลยคลั่งรัก หนัก อย่างนั้นแหละ ต่อไปครับ ก็เกต เกต เกตกับฮูปเนี่ยคือสองคนเนี่ย มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ชอบตอนที่ขึ้น stage กันบาเลตเคคิวเซ คือสองคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าผมโดนตกจาก theater เลยก็ว่าได้นะเพราะด้วยความที่สองคนเนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองซึ่ง สองคนสองรูปแบบแต่เป็นรูปแบบที่ผมชอบอะอย่างเกสเนี่ย ก็เป็นแบบว่าเป็นคนแบบดูตลกตลกดูกวนๆฮาฮาซึนๆส่วนฮูปนี่ใช้คำว่ามีเสน่ห์มีสิ่งที่เรียกว่า charisma ใช่ไหมถ้าเรียกผิดขออภัยนะก็ มีเสน่ห์แล้วก็มี charisma ในแบบของน้องเองอะซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิกกัน นั่นแหละครับ คนสุดท้ายละก็ยาหยี ยาหยีนี่เป็นคนที่แบบว่ายิ้มแบบผมชอบรอยยิ้มน้องอะ คือดูแล้วแบบว่าเฮ้ยโลกมันสดใสโลกมันไอ้นี่ดีขึ้นเยอะเลยอะ แล้วตอนนั้นอะน้องเขาดัดฟันอยู่ด้วยอะ damage คูณ2เลยครับ ครับคลิปจัดตาม โอชิของผมตาม tier list ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ คนอื่นๆมีโอชิคนไหนอยู่ที่ไหนก็แชร์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ